สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็จะมา ตอบ คอมเมนต์นะครับ พอดีว่าเพื่อนๆสอบถามมานะครับ เกี่ยวกับรถไถเซ็งนะครับ ก็คือ ข้าวชอบ อข้างๆนะครับ นี่นะครับ ว่า เชื่อมเหล็กยังไงนะครับ บางคนชอบชอบเชื่อมเอ็นไปข้างหน้านะครับ แต่สำหรับ ตัวผมนี่ เอาเอ็นไปข้างหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เชื่อมมาตั้งแต่ ออกรถมาใหม่ๆเลยนะครับ ตั้งแต่ปี ปีห้าศูนย์นะครับ เชื่อมเหล็กตัวนี้มันจะ เอ่อมันจะเสยข้าวขึ้นนะครับ บางคนก็ เชื่อมตั้งเชื่อมตั้งผมว่ามัน มันก็ บางทีข้าวชื้นๆนี่มันก็จะดันข้าวล้มได้นะครับ ก็ ไม่ต้องเชื่อมปิดนะครับเผื่อเผื่อให้ข้าวมัน อ่ามันหลุดเข้าไปได้นะครับ เกี่ยวข้างคันนานี่ดีนะครับแบบนี้ แต่ก็ต้องระวัง เผื่อว่าไป อ่าเสียบเอา ดินก็อาจจะงอได้นะครับ นี่นะครับ การแก้ปัญหานะครับ ข้าวออกข้างนะครับ เอ่อ บางคันนี่ก็ สังเกตดูตัวตั้งแขนดาวนะครับ ถ้า ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆนี่มันจะอยู่ อยู่เลย ใบใบเกลียวนะครับ ทำให้เวลาเวลาดึงข้าวเข้าเข้าปากนี่มัน ไม่ดีนะครับ ถ้าถ้าจะให้ดีมันมันจะอยู่ประมาณนี้ให้ให้มันเลย ให้มันเลยเข้ามาข้างในนะครับข้างในให้ให้ เลย เลยผ่านใบเกลียวนะครับ ส่วนมากจะออตรงนี้กันเยอะนะครับ รถโดยทั่วไปนะครับ ก็ถ้าใครแก้ไขได้ก็ ถ้าทำแบบนี้ได้ก็ จะดีขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับเทคนิคส่วนตัวนะครับ คิด คิด เองทำเองนะครับตั้งแต่ รถออกมาใหม่ๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเลียนแบบใครหรือเปล่านะครับ นี่คันนี้ครับรถ ไทยเส็ง รุ่น แรกๆเลยนะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ อันนี้ปีออกปีห้าศูนย์นะครับ เป็นตัวเดินสิบ มดจอมพลังนะครับ ไทยเส็งรุ่นมดจอมพลัง ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ปากคล่องนะครับไทยเส็ง นี่ครับข้างนี้ก็ เชื่อมไว้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับก็วันนี้ก็มีเทคนิคมาฝากเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ